ชาวอสมมาดูแลสมาชิกผู้สูงวัยมาเอ็กซเรย์ปอดนะคะ นี่ตอนนี้ก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่กันเต็มที่ วันนี้มีสมาชิกกี่ท่านคะที่มาใช้บริการ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ คุณครูก็มารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยดูแลนะคะ เกี่ยวกับ งานเอ็กซเรย์ปอดของชุมชน ที่สมทวินพัฒนานะคะ แล้วก็ดูแลในชุมชนต่างๆ ซึ่งวันนี้มีการเอ็กซเรย์ปอดกับผู้สูงอายุนะคะ คุณครูเป็นกลุ่มอสมก็เลยมาดูแลดูแลช่วยเหลือประชาชนที่เข้ามาใช้บริการโดย นี่ค่ะ รถคันนี้นะคะ กับเจ้าหน้าที่ เยี่ยมมาก มาใช้บริการถึงที่เลยลูกบ้านเหรอลูกบ้านพี่แดงโอ
อ่าลูกบ้านลูกบ้านลูกบ้าน ลูกบ้านพี่แดง
เป็นไงบ้างเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างเรียบร้อยแล้ว
ดีมาก
ดีไหมดีไหมโอเค เยี่ยมบริการดีมาถึงที่ใกล้บ้านเลยเนาะ
ค่ะ เป็นร้อยแล้วค่ะ
ร้อย ภาคบ่ายค่ะ ตอนภาคเช้านี่เราก็ไป
ค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อพญาจักร
เอ่อ ใช่จากศาลเจ้าพ่อพญาจักรก็
ยอดยอดก็ได้ร้อยสิบเก้าคนค่ะที่มาเอ็กซเรย์ปอด
ยอด ค่ะ อ๋อที่ตอนเช้านะคะแต่ตอนบ่ายนี้ก็
ค่ะ ก็จะ
ดูน่าจะใกล้เคียงน่าจะใกล้เคียงร้อยนะคะ
ก็จะเป็นร้อยค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ บริการอันนี้เป็นการบริการของทางโรงพยาบาล อู่ทองนะ
ทอง
โรงพยาบาลอู่ทองโดยให้ เจ้าหน้าที่มาบริการถึงที่นะคะ
ค่ะ
โดยใช้อายุประมาณตั้งแต่ หกสิบห้าขึ้นไป
ขึ้นไป
หรือกลุ่มที่ป่วย
เปราะบางที่ว่าป่วยอายุไม่ต้องถึงหกสิบห้าก็
เออ ป่วย ก็
มาได้เบาหวานความดันโรคหัวใจ
มีการอนุโลมนะ โอเค หลายๆโรคเหล่านี้ที่อนุ
อะไรค่ะ
อันนี้คอยคิว คอยคิว คอยคิว คอยคิว
พี่ตอนก็ได้คิวที่อะไรสี่สี่
เราก็ได้คิวแล้วสี่สิบสี่ มาใช้บริการด้วยค่ะ ค่ะ ก็ได้ ดูแลดีๆอ่ะพี่เขาได้ได้คิวที่อะไรคะ อ๋อคุณพี่
แปดสิบสี่ก็สี่สิบแปด
อ๋อ คอยได้คอยได้
ไอ้ตอนไปจ้องนี่เราไม่กล้าแซงคิว
โอ้ยได้ค่ะ ไปได้เลย ขออนุญาตให้เลย เพราะว่าจะได้ไปดูแลกัน เออ ใช่ ได้ได้ได้อนุญาต
ตั้งใจจะฝากให้ตอนดู
โอ้ย ไม่เป็นไม่โน เรามาใช้สิทธิ์นะคะ เราก็มาใช้สิทธิ์เหมือนกันนะคะ เราจะเข้าไปใช้บริการเอ็กซเรย์ปอดกับผู้สูงวัยนะคะ อายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หรือนอกจากมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคความดัน โรคหอบหืดอะไรเงี้ย ก็อายุไม่ถึงก็สามารถเข้ามาเอ็กซเรย์ได้นะคะ นี่เป็นช่วงบ่ายที่มาบริการที่ตรงกลุ่มชุมชนต้นแจงนะ เมื่อเช้าทราบข่าวมาว่ามีผู้เข้ารับการบริการที่เขาเรียกอะไรศาลเจ้าประมาณร้อยกว่าท่าน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรายังไม่รู้นะคะว่าจำนวนที่แน่นอนเท่าไหร่ แต่คุณครูเป็นคนที่ สี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ชาวอสมนะคะ ชาวอสมมาดูแลสมาชิกผู้สูงวัยมาเอ็กซเรย์ปอดนะคะ นี่ตอนนี้ก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่กันเต็มที่ วันนี้มีสมาชิกกี่ท่านคะ ที่มาใช้บริการ หกสิบฮะ หกสิบท่าน หกสิบท่าน หกสิบท่านที่มาใช้บริการ
ณช่วงเวลานี้นะคะ
ค่ะ ใช่ ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย แต่ช่วงเช้าก็ไปให้บริการที่ศาลเจ้าพ่อพญาจักรจำนวนร้อยกว่าท่านนะคะ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็ม เต็มความสามารถ
ที่ชุมชนต้น
ที่ชมชุนต้นแจงค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ คุณครูและคณะอสมของเทศบาลตำบลอู่ทองและเจ้าหน้าที่ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ